ความเดิมตอนที่แล้ว ไปทางไหนอะ
ออกไปเลยก็ได้นะถ้าใจเองไม่กล้า
โอ้ย
เฮ้ย
เปิดไม่ได้ ไม่มีกุญแจ
เอานี่ไงเฮ้ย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 ทำไมตัวมึงบินหมุนหมุนโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
ตีเฮ้ยเหี้ย
ปัง
ตามนั้น
เฮ้ยว้าว
โอ้ชิต
เฮ้ย
<laughs>
จะแค่ไหนกันเชียววะ
เลย
แกใช่
แค่ไหนกันเชียววะ
มาข้างหน้าโหเอ้ยไปข้างหน้าเว้ยข้างหน้า
จะแค่ไหนกันเชียววะ
ข้าง
จะ
เดินหน้าต่อไป
หน้าอะไร
แค่ไหนกัน
ไร้สาระ ไม่ไป ไปทำไม
โอ้ชิตจอนนี่บ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเดินได้
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้าเรียบร้อยเดท
อุ้ยว้าฉากรีวิวในตำนาน
เพื่อนบ้านไง
โอ
มาละ
้ ค่อยๆไป อะไรอ่ะ
เห็นว่ามันตัวละครมันควรจะใส่แว่นมากกว่าถอดอีกนะ
เฮ้ย
กูจะไม่ใส่
กูว่าใส่แว่นน่ะดีแล้ว
นี่คือโรงแรมจริงหรือเปล่าวะทำไม
ง่ายเลยไงจริงเลย
เฮ้ย
ว้าว
ตกใจหมด
<laughs> กูมีความสุขไงไม่รู้ว่าเวลาฟังเสียงกรีดร้องเพื่อนๆฉัน
ฮะ
เกิดความสั่นไหวในกอดตัวในใจฉัน
กูตกใจเนี่ย
กูหวั่นไหวสุดๆแล้วแหละตอนนี้
พวกมึงเอาแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ใครเนี่ย
ไม่รู้จะรู้กูไปแล้วบ๊ายบาย
เอาไปแล้วเหมือนกันบาย
พิการแล้ว
โอ้มีเสียงลิฟต์ด้วยจะลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ไปละไม่คุยกับใคร
อ๋อ
เออนั่นดิ
อะไร
โอ้
โอ้ช้าว่ะกูไปละบายไปละ
เกิดความหวั่นไหวในใจฉัน เออใช่จริง
มงปิง
อ้าว
มาแล้ว
สวัสดีคอปเตอร์
กูคนสุดท้ายเหมือนเดิมอีกแล้วใช่ไหม
Welcome to the Underground
แล้วทำไมมันมืดอย่างเงี้ย
นี่มึงมองไป
งานนี้
ทางยาวนี่จะสู่ความหวั่นไหว
ที่ไหนกัน โอ้ยโอ้ย
มึงนำแทนกูบ้างดิ
โอ้หวั่นไหว
ดูความชันตัวคุณ
ฉันรู้สึกหวั่นไหว
โอ้โห กูหวั่นไหวในใจใน
แกติดเลนมากเลยผม
กูหวั่นไหวหมดแล้วนี่เหี้ย
กูว่ามี jump scare มั่นใจตัวกูเลย
ไปเลย
เออใช่ต้องมีจัมป์สแกร์มา
นำไปเลย
มี
เล่นกับความรู้สึกเว้ย
ความหวั่นไหวก่อตัวในใจฉัน
ไปเลย
มันจะมี jump scare แบบใหม่ที่กว่าจะไม่
<laughs> ไปก่อนเลย
ชิน ดาวอย่ามา
เริ่มหลอน
วับ
อ้า
เอ้า
อ้า
หนีกันเลยนะโย
ไปแล้ว คอปเตอร์ลูก
เฮ้ยนี่มันตามมาเป็นสติมันตามมารัวๆ
โม
โอ้เชิด กูมาหาทางหนีได้นะ
มันน่ากลัวมาก
บายจุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยกูรอดแน่นอนหรือเปล่า กูเหนื่อยแล้วอะ
ๆโอ้ไม่
ไม่รู้ตามหลัง
ไม่
เฮ้ยเจอลิฟต์ ไปละ
แล้วรอคุณรอภูมิก่อนแล้วกัน
โอ้ไม่นะ
เออมึงรอเลย
โอ้โหมาเลยโอ้ยเฮียไม่รอแล้วมันมาหากูแล้ว
เออ เดี๋ยวกูอยู่ไอ้คอปเตอร์
กูพยายามจุกอ่ะ
โคเรวะ
โหเลยว่าเลคุยมต่อ
โคเรวะ
ร
โอ้ไม่นะ
อภูมิ
มายังไง
โอ้ มาละมาละ
เออหวั่นไหวเหลือเกิน
จิตใจหวั่นไหวหมด
แผนที่อีกแล้วอ่ะกูว่าข้างหน้ามี
หวั่นไหวไปหมดแล้ว
jump scare กูว่าข้างหน้ามี jump scare ไป
เขากลัวสูงแขนขาไปเห็นจะไปทางไหนก็มีทางต่อไปเช่นกัน ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวซ้ายเว้ยซ้ายขึ้น
มึง
ซ้ายลงแล้วก็ซ้ายอีก
ไม่รู้กูตามมึง
แล้วก็ขึ้น ทางหัวเองอ่ะเขากดแล้วอยู่ไปสุดท้ายกูหลงเจออยู่ดี
เออ
เออใช่
ใช่ สัตว์
ดวงมันแข็งไอ้คอปเตอร์ กูจบ chapter เนี่ยกูจะลงปุ๊บแล้วกูจะไม่เล่นเกมนี้อีกเลย รอกูด้วย
เอาเทนหาย
ไฟในแอสคู
นี่ไงเจอแล้วไปเลย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้กู
ไป
ไม่กูเคยเจอว่ะ
ไปเช็ค Discord นิดหน่อย
ตรงไปเรื่อยเว้ยจะไม่หลงกันแค่พื้นที่แรกๆเนาะ เนาะ
อุ้ย
ตรงไป
อะไรอะ
ทำ
อะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตรงนั้นมีแสงสว่างตรงกลาง
เฮ้ยตรงนั้น
ไม่รู้
เริ่มหลอนแล้ว
มันมีตัวอะไรวิ่งมาหากำลังมุ่งหน้ามาทางนี้12 นาฬิกา
ชิบหายละเฮ้ย
เฮ้ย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 
มันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยว
ไปเร็วไปเลยไปเลย
แต่กูกลัว
เฮ้ยมึงไม่ต้องกลัวหรอกวาตาชิวาคาเนสตาใน
โคชิ
อุเชียตัวนี้
ฐานะที่
กูแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วเราต้องรีบวิ่ง
วิ่งเลยวิ่งเลย
ชัดเจน
วาตาชิวาคาเนสตา
อุ้ยมันมี
ไปแล้ว
ซ้ายขวา
ทางแยกว่ะมันมีทาง
ซ้าย
ชิบหายละกูไปทางนี้อะบาย
โอ้ โอ้กกนกกนสวยดีนะ
ไหนไหน
กกนสวย
มันกลับมาแล้
อุ้ยชิบหายแล้ว
ว
มาเลยครับ
ว้า
เตรียมใจไว้ละเตรียมใจไว้ละ
วาเรีย
ตอนนี้หัวใจกูอยู่อันดับหนึ่งแล้ว
เทนมันจบแล้วเว้ย
กูจำ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
กูหลงทางเว้ยยอด
อ้าว very good
อ้าวเว้ย งั้นรอแล้วกัน
มึงรอ เฮ้ยมันนี่ไอ้ภูมิ
ฮะ
ไม่ต้องมายิ้มให้กูดูเลยนะ อย่ามา smiley เพราะข้าไม่ smiley กับเจ้า ไม่รู้
เรียบร้อยแล้วกูหลงเจอจริงๆด้วย Lucky Wallpaper อีก
เอ้ามึงรอดเหรอ
กูรอมึงเลย กูรอดแล้วกูหาทางออกแล้วแต่กูยังไม่ออกรอเพิ่งมาเดี๋ยว
รอดเหรอ อ้าว
เอาชีวิตรอดกันดีๆนะจอนี่
เอาไม่ ไปเลยกูกลัวอยู่เนี่ย
ไม่กูอยากจะรอฟังเสียงร้อง
อ่ะ
โอ้
ของมึง
ได้
กูไปละ
เออ
กูลองไป
เฮ้ยไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดินก่อนเดินก่อนช่วงแรก
ขวาร้ายใช้ดี
มันมีขวายให้มึงด้วยเหรอวะ
เออ
ไปเลยภูมินำมากูเลย
ขวาร้ายใช้ดี
ไปกับกูเลยไอ้ภูมิ
ขวาว่ะ
กูรู้ว่ามึงตาย หลง
ใช่เหรอ
เชื่อกูดิหลง
ไม่ได้นะเกิดมันเจอทางสว่างเมื่อไหร่นั่นแหละมึงคือนานแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยผีแม่งเดินตัดหน้ากูไปเลยไหมอ้าวเหี้ยเสร็จกู
อ้าว
กูหลง
เร็วเกมเร็วนี่
เกมเร็ว กูตายไปแล้วเมื่อกี้
อ้าว
ขี้เกียจรอแล้ว
You will into the unknown in scan your offense คุณสามารถหนีออกจากโรงแรมจากตัวอะไรบางอย่าง
ข่าวคนนี้แหละขี้เกียจ รอแล้ว
ที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร
มันคือผีญี่ปุ่นไงล่ะ
ญี่ปุ่นป้อง
อะไรตามมาซาเลยใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ต้นไม้แดง
วิ่งไม่ได้แค่นั้นแหละนำเลยเทน
ไม่รู้วิ่งฟาส เอ้าวิ่งไม่ได้
ต้นนิ้ว
นำเลยฉันอยู่ไหนกันนะฉันอยู่ที่ไหนกัน
ต้นนิ้ว ฉันอยู่ไหน
แดนนรกมั้ง
เฮ้ยอะไร
อะไรวะ
ไม่น่ากลัวว่ะ
The Emperor
อ๋อนำกูไปเลย
คือไล่
โอ้เปิดประตู
อ้าวไฟเพิ่งมา
ไปเลยนำเลยไม่มี jump scare แล้วมันจะล่อตลอด
นำอยู่นำอยู่เอ้ย End of chapter 1 ชนะละ
จบแล้วไอ้ในคิ
โอ
เออใน
้
เย้
ที่สุด
จบเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ย
โอ้
โอ้สุดยอดว่ะ
โอ้
ขอบคุณที่ ท่านผู้ชมที่รับชมแล้วกันนะครับที่ดูถึงตอนจบ มาจบตอน End of Chapter 1 กับโหมดอะไรไอ้ภูมิพูดดิ
The Mimics
เน้นอยู่หายเลย
The Mimic Chapter 1 ชมรับชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของเราแล้วดูจนจบขอบคุณมากๆเลยครับ
อุลี
แล้วเจอกัน Chapter 2 คือวารี
วาเรีย
ขอบคุณครับที่รับชม
วาเรีย